ดาดีไม่เจอสองสามวันมีผู้ชายแล้วเหรอ
ดาวดับดันดีได้ดีดับ
ลุงเนรู้หรือยัง
ดุนดุงดูด้านดาดีได้ดีดับ
ดาดีได้ดีเหรอลุงเนรู้ว่าดาดีได้ดีแล้ว
ดาดีได้ได้ดีเดนดับดุดได้เดวเดอได้โดดก ได้ดื่มดอกดันดันได้ดา
Thank you.
โดเดดา
เมขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เด้ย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 เดิน ดำดาได้ดำดาได้ดา
มาคุยเรื่องงานครับเป็นดีลงานโอ้ย
เฮ้ยลงแล้วนะ
จะมาคุยเรื่องขายของให้ทางเงี้ยครับปรึกษาอะไรเงี้ยครับ
ลงมา
รายการเสียงสะท้อนจาก
เสียงสะท้อนว่าไงบ้างอ่าเสียงเสียงเสียง
ซ้ายก็จะเอาแล้วขวาก็จะตีกูแล้ว
โอ้
แย่แล้ว
ดาดีดา
ลงก็ได้ลงก็ได้
ได้ดันดาวโดน
ด้วยด้วยด้วยดับด้วยด้วยดับ
ได้ได้ดับเดี๋ยวได้ดีได้โด่ง
อะ
ได้ดินดาวด้วยดาวดับ
ด้วยด้วยได้ไหน
ขับเอารถไปลงน้ำเดี๋ยวหมอจ่ายค่าพาวให้
เอา
เอาไปลงน้ำด้วย
อย่าทำครับแค่นั้น มันทำจริงแล้วเนี่ยลุงไม่เอา
เต็มที่เลย
เอ้ยอย่า
ได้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 ดีได้โด่งดีได้ดับ
อ๋อได้ได้โด่งที่ดินดาวที่เดิมดับโดนโดนไปเลยดับได้ดังดังได้ได้ดับ
โดดีดับ
ดำอะไรนะเนี่ย ดาวด้วมดีดดำเหรอดับ
ดาบดาวด้วมดาบ
ดอได้ไรแนบดีดีดูเดานะดับ
ดาบดอบดูดาบดอได้
เด็กดีดีดีดุดเลย
ดาบ
ไอ้ดงได้ดงดังใดดับดังใดดังใด เดี๋ยวได้ดับเดี๋ยวได้ เดี๋ยวได้ตรงนี้ดับนั่นแหละครับในดอดด่างเด็ดเดอร์นั่นแหละดับ รีบไหมรีบไหมเดี๋ยวให้คุยกันนักข่าว
ได้ดีบดับดูได้ดับ
ดุนโดดิโดดับ ดุนโดดิโดดับ
สวัสดีครับยากิโดดา
ดาดีดา
ดาดีดีโดดาดีดับ
ใช่ยากิเหรอนี่ไงยากิดีดาดีดา
ดาดีดา
ดา
ดาดีดีโด
คุณสัมภาษณ์คุณดาดีหน่อยได้ไหมแต่ว่าคุณต้องเขียนข่าวเป็นดอเด็กหมดเลย
เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ น่าสนใจเฮ้ยเรื่องไอเดียดีไอเดียดี
เอาเลยเอาเลยสัมภาษณ์เลยว่าทำงานกับสภาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
นะครับเอาเอาพี่ยากิเชิญทางนี้นะครับพี่
ยากิสัมภาษณ์เลยครับ
ไม่ชอบก็บอกก็ได้ผมผมไม่ทำก็ได้
ดาดาดาดีดีด้านดา
เอาง่ายถ้าข่าวถ้าข่าวดาดีออกไปเดี๋ยวแชร์ให้ในทุกที่เลยแค่นั้นแหละ
เฮ้ยได้ครับได้ครับ
คือต้องไอแฮปต้องเข้าแค่นั้นแหละ
อ่ะพี่กิเชิญนี่ครับพี่ยากิครับเชิญนี่นะครับ
เลยสัมภาษณ์เลยแต่เป็นดอเด็กหมดเลยนะ
เอาพี่ยากิเชิญนี่นะครับพี่ยากิ
เราจะไปใจดำในดี
ไอเดียดีอันนี้ไอเดียดี
กระโดดหน่อยกระโดดหน่อยยากิกระโดดหน่อย ครับ นั่นน่ะนั่นน่ะ
พี่ยากิอิโมะครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะครับพี่ยากิ
ดาม
พี่ยากิเนี่ยอ่าเข้ามาเป็นสภาเนี่ยก็คือตอน ตอนวันไหนฮะจำได้ไหมฮะวันไหนฮะถอดหน้าลิงนะฮะเห็นหน้าชัดๆหน่อย
ออกข่าวออกข่าวออกข่าวครับออกข่าว
เออนี่แหละครับโอ้โหน่ารักเออหน้าตาคนน่ารักทำไมไปใส่หน้าลิงแบบนั้นล่ะพี่ยากิ
นั่นนี่ดอบดาม
ดอบเดรับ
นี่ครับมา
ดิงดัก
แล้วพี่ยากิอิโมะเนี่ย เข้าเริ่มสภาตั้งแต่วันไหนฮะแล้วเข้าได้ยังไงนะครับพี่ยากิครับ
เด้าด้วมดอนด้นเดือนดาม
อ๋อตอนต้นเดือนโอเคแล้วตอนนั้นคือเข้ามาได้ยังไงแบบว่าใครชวนหรือว่ามันเกิดเหตุอะไรถึงได้เข้าไปร่วมกับสภาครับ
ดีดีดีดาดาดวนดาม
มีพี่ๆมาชวนใช่ไหมฮะ
ดีดีดาดาดาดวนดาม
อ๋อมีพี่พี่สภามาชวน แล้วที่มือแล้วคือทำไมเขาถึงชวนพี่ยากิฮะเขาเห็นเขาเห็นในตัวของพี่ยากิหมดเหรอฮะ
นั่นนี่ได้ดูเดือนดานดามเดาเดาดาดุมดานดากเดี๋ยวดอ ได้ดาดิดองเดาดาเด่นดาดาดาบ
อ่าขออีกรอบหนึ่งครับ
เขาประชุมนานมากแล้วรอให้ยากิเข้าใช่ไหม
เดี๋ยว
ไม่เขาเขาบอกให้ยากิเข้ามาลองเป็นสภา
ได้เดี๋ยวดาบ
อ๋อเขาประชุมกันว่าให้พี่ยากิมาเป็นสภาใช่ไหม
มาทดลองให้มาทดลอง
ดาบ
อ๋อแล้วคือพี่ยากิอ่ะตอนนี้พี่ยากิเข้าสภามาเนี่ยต้นเดือนใช่ไหมฮะหลังจากทำงานมาเนี่ยพี่ยากิ รู้สึกว่าข้อดีข้อเสียของสภาที่ทำมาเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ดอดอดีดอดีดองดาดาได้นบดะดาดาโดนดาบ
นายพบปะประชาชนอ๋อ แล้วข้อเสียล่ะฮะมีข้อเสียไหมฮะ
ดอดอเดียดอดืนเด้าดาดาดาบ
ฮะยืนเด้าเลยฮะ
ยืนเฝ้าสภา
ยืนเฝ้าสภามันน่าเบื่อใช่ไหมครับ
ดาบ
อ๋อโอเคครับแล้วแล้วแล้วจากที่พี่ยากิเป็นสภามาอ่าเกือบเดือนนึงครับพี่ยากิคิดว่ามีปัญหาอะไรที่ตอนนี้สสภาจะเข้ามาแก้ไขตอนนี้เลยครับแบบว่ามีปัญหาใหญ่ๆของเมืองนี้เลยครับ
ดาดา เดอเรื่องแดดดาบ
อะไรฮะเรื่องแดด
แก๊ง
เรื่องแก๊ง
โดนโดนดาดากดอยดาบ
อ๋อเรื่องแคสโดนกระชากโดนกระชากอ๋อแล้วถ้าพี่ยากิจะมีปัญหาจะแก้ปัญหาเรื่องแคสยังไงอะครับพี่ยากิ
ดื้อดาดองไดดาบ
อ๋อคือจะซื้อสมองซื้อสมองใหม่ให้ประชาชนเหรอฮะสภา
ได้ได้ดึงได้ดื้อดันเดงดาบ
เอาไป ซื้อกันเอง
ไปซื้อกันเอง
โอเคโอเคครับไม่ซื้อกันเองโอเคครับถ้างั้นคำถามสุดท้ายเลยพี่ยากิเนี่ยอ่าอยากฝากบอกอะไรกับประชาชนไหมฮะในฐานะที่เป็นสภาแล้วครับ
ดูดูดาดาบดกดาได้ดาดุกดาดาบ
โอเคครับขออนุญาตถ่ายรูปพี่ยากินิดนึงนะฮะ
ดาบ
ยิ้มหน่อยฮะเอ็กซ์ห้าหน่อยฮะเก๊ก
เด็ก
ห้าหน่อย
ดิดิดิด้าดาไดได้ดำได้ดาบ
เอาแบบกอดอกก็ได้ฮะกอดอกก็ได้ฮะ
พีซก็ได้ครับพีซสองครับ
เด็กเด็กดาไดดาบ
พีสองก็ได้ครับ
ครับ P E A C E สอง
ได้แล้ว
อ่าได้แล้วได้แล้วโอเคครับ
โอเคครับ ดุย
อุ้ยก็คนมั่วซั่วไม่ได้นะพี่ไอรีน
ต้อง
เรียบร้อยครับยังไงเดี๋ยวเราฟังข่าวนะครับขอบคุณพี่ยากินะครับ
ดาบดูนดาบ
คิดเหรอคะ
โอ้ยโอ้ย
แต่ไม่ใช่
ดูโด่งโด่งไงไม่รู้อ่ะ
ดูดดอด
ดูดยอดดีดับดีนะดีดับ
ดาบดูนดาบ
ดาดีเดี๋ยวจะเอายากิไปเขียนข่าวนะครับ
เจอกันพี่ไอรีนไปตกด้วยกันไหมพี่อุด้งไปไหม
ดาดาบดาบดูนดาบดาดึมเดียน
เดี๋ยวหนูขอตกรอบนึงเดี๋ยวหนูไปหานะ
เด ด ดาบดอดได้ดาบ
โอเคไหมโอเคไหม
ดอดดอดนะดาดี
ดอดดอดดา
โอเคนะ
บ
ไม่งอนนะ ขอหาตังค์สักวันละห้าพันนะ
ได้ดอนนะ
ดาบ
ขอไปตกปลาแป๊บนึงเดี๋ยวมาหานะคะ
ดิดิโดเดียง
ใน
ดดำดาด
ในในด้วยเดี๋ยวดาดาวโดดได้ด้วย
เดี๋ยว
เอาไปด้วยใช่ไหม
ตมครับ
ได้
แล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ไอ้ดอก
โดดีดับดูดูดาดา
ครับจะไปทำงาน โอ ซี กันครับ
ดาบ
เจอกันครับ เจอกันครับยากิ
ดาได้เดดันดาบ
ไปโดดร่มกันครับ
เด
โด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 ดูได้ดับ
โดโดดูดาบ
เดี๋ยวได้ดงดิดได้ดับ
ดุยดับดูนดา
ได้แล้ว
โอเคค่ะ
เดี๋ยวดอกเดืองดดับ
ดาบดาเดอดันดาบ
ดับเดอดันดับไอเติ้ลทำอะไร
ด้นดอกได้ดาว
ดาดีเกิดชาทุกคนเอ้ย
ด้นดอกได้
อะไรเด้าอะไรนะ
หุยหนึ่งพัน
ดูแบบ
หุยสุดยอดขอบคุณครับขอบคุณ เอ่อ N I C E C N X ครับ ใคร ฮะ พี่โอเลี้ยงเหรออุ้ยขอบคุณครับชุดยอด ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับโดเดทครับหนึ่งวันบีทครับเราเรียกว่าไนโอเค พี่ไนเดี๋ยวดดิขอตัวไปเคลียร์หัวก่อนว่าแต่เบิกรถตรงไหนนะ <laughs> เบิกผิดนั่นถูกชักชื่อไม่ถูกเหรอ ในไงในอ๋อไม่โทรไนอ๋อขอบคุณพี่ไนครับอ่านว่าไนเสียงสูงไนพี่ไนขอบคุณครับเพลงหลอกใช่ไหมเพลงหลอกแหล่แหล่คนละหลอกมันขึ้นยังอ่ะหาไม่เจอ ดุดได้เดวเดอไดโดดกได้ดื่มดอกดันดันไดดา ดุดได้เดวเดอไดโดดกได้ดื่มดอกดันดันไดดักเดอ โดนดอกเดอดอกดันเดอไดได้ดุดได้เดวเด่นได เดอดิงดัวดันไดเดดันดีดิงดันไดดักเดอดูแดวดับดำดีเดอดาดวงดอกดาดอกดันดำไดดักดิงดองดอกเดอดอกดันเดอดำได้ดุดได้ดงดำได เดือโดนดิดดัดไดดอดงได้ดังเดอได้ดังดันดิกแดวดาดังเดอไดดำไดเดอโดนดีดอกได้ดอกได้ดูดัวดำดีดอกได้ดอกได้ดันดัวเดอดันดาดอก ดอเดอดันดอก เดอเดอเดอดักเดอดดักเดอเดอไดเดอดาดำดาดูดาดันเดอดังเดอดังดาดูดาไดเดอดันดิงดันไดดิดูดำดูดันได้ดอยดาดู เดอโด ดก เดอดวงดอก เดอดอกเดอดำเดินดาลูกดิง เดินดิงได้ดีดักดังดังดังดีดอกได้ดักตอนเดินได้ดันดาดอนได้ดอกตือดังเดาได้ดอนแต่ดิงดันเดาได้ดีตรงดี ดุดได้เดวเดอได้โดดกแดดื่มดอกดันดันได้ดักดันโดนดอกเดอดอกดันเดอได้ได้ดุดได้เดวเด่นได เดอดิงดวนดันไดเดดันดีดิงดันได้ดักเดอดูแดวดับดำดีเดอดาดวงดอกดาดอกดันดำไดดักดิงดองดอกเดอดอกดันเดอดำได้ดุดได้ดงดำได เดือดนดิดดันไดดอดงได้ดังดันได้ดังเดอดิกแดว ดันเดยดีโดนโดนดึง ดดอกดาดักดันดักได้ดูได้ดาดาโดดันดาดกดันเดด้าได้ดาดึงดาโดดาดันดาดกดันดังดาดกเดด้าได้ <laughs> เพลงอะไรมีแต่ดอก ดอกเต็ม <laughs> เต็มเพลงเลยครับ ใครอะ
ได้ดาดิมีผู้ชาย ดาดิมีแฟนแบบเนี้ย
ดดดาดีได้ดีดาบ
ดาดีไม่เจอสองสามวันมีผู้ชายแล้วเหรอ
ดดดาวดาดาดีได้ดีดาบ
ลุงเนรู้หรือยัง
ดุนดุงดูดาดาดีได้ดีดาบ
ดาดีได้ดีอะเหรอลุงเนรู้ว่าดาดีได้ดีแล้วอะเหรอ
ด ดดาดีได้ได้ดีเดนดาบ
อะไรนะ
ดาดีได้ดีเดนดาบ
อ๋อดาดีได้แฟนดีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ว้าว
ดดาดึงดังได้ได้ดีเดนดาบ
ได้ดีเพราะแฟน
อ๋อได้ดีเพราะแฟน
ด ได้ได้ ได้เด้าได้ดีเดวดาบได้ดึงดังได้ดีเดนดาบ
ไปเด้าแฟนมาด้วยดับ
เจ้า <laughs> ใช่
ได้ได้ ได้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 เด้าดาบได้ดึงเด้าได้ดีดดาบ
ใช่ ดาดีไม่เจอสองสามวันไปไปไกลแล้วอ่ะ
ได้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 เดนเดนได้ดาบได้ดึงได้ดีดังได้ดีใดเลยดาบ
ไปตอนเย็นๆนะเหรอ
ได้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 ดาบได้ได้ได้ดีดังได้ดีใดเลยดับได้ดีโดดดาบ
อะไรโดดอ่ะ
ได้ได้ดีโดดดาบดังได้ดีใดดา
ไปโดดที่ไหนมา
ได้ได้โดดดูดาบเดี๋ยวดีได้ดาบได้ได้ดีได้ดีใดดาบ
ดาดีได้ดีเพราะแฟน
ได้ได้ได้ดี
แล้วก็
แล้วก็ไปดาวมาตอนเย็น
ดังได้ดี
ใช
ได้ได้ได้ดาวดาบ
่
ๆแล้วก็ไปโดดกันที่ไหนนะ
ได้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 โดดดาบได้โด่งดาเดยเดยดาบ
โด่งดังด้วยโอ้โหดาดี
ดำน้ำด้วยหรอ
ได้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 ดาบ
ย่าว่าว่าอยู่ย่าดาดีชอบไปตกปลาแปลว่าไปดำน้ำด้วยแน่เลยอะ
น้ำน้ำแรงด้วยไงตรงนั้นน่ะ
ถูก
ได้ได้ดึงได้ได้ดีได้โดกดาเดยเดยดาบโดกดาโดนเดียวดาบ
ตกงานด้วยเหรอแฟนดาดีอ่ะ
ได้ได้ได้นะได้ได้ดึง
ไม่ได้คนแบบนี้อ่ะ
ได้ดีได้โดกดาดาบ
ดาดีจะตกงานดาดีจะตกงานได้ไงอ่ะดาดี
ย่าจะไล่ดา
ได้ได้
มีแฟนก็ได้
ดีออกเหรอ
ได้ได้ได้นะได้ได้ดีดังได้ดีดาบ
อ่ะเดี๋ยวไปรับถังเช่าก่อน
ไม่ดาดีไปรับทางเช่ากับย่าก่อน